สวัสดีครับ วันนี้เรามานี่อะไรนะครับ บุกรังยายชีนะครับ ยายชีผีเฮียน เฮ้ยขับรถไปไหนเนี่ย โอ้ยแท็กซี่ แท็กซี่มิสเตอร์โฮสควันดำเลย แท็กซี่ควันดำ โอ้ยโอ้ยมืด โอ้ยถึงแล้วครับ เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบโอ้ยรอด้วย โอ้ยอย่าเพิ่งไปนะเนี่ยเออเออ โอ้ยยายชีมาแล้วยายชีปรากฏกาย โอ้ย โดนยายชีจัดการแล้วนะครับเนี่ย อะไรกันเนี่ย โอ้ยฉันต้องเป็นเด็กดีนะ โอ้ยปรับมุมมองสินี่ซ้ายขวาหน้าหลัง บนล่าง โอ้ยนี่อะไรยายชีหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเดินเร็วจังเลยเนี่ย หมอบคลาน นี่นี่ หมอบคลานเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยตู้แอบยายชีนะครับ สุดยอดไปเลยฮะ ว้าวดูนี่สิฮะ เฮ้ย ว้าวว้าว เฮ้ยสุดยอดเลยฮะ เดี๋ยวทำไมมัน มันเร็วจังเลย ตั้งค่าก่อนนะฮะแน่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  เร็วมากเลยเหรอ ช้าหน่อยสิ นี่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 โอ้ยเข้าที่เข้าทางแล้ว ยายชี เปิดประตูสิยายชี โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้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 ย ไม่ใช่เร็วนะจ๊ะ นี่บ้านยายชี โอ้ยมีรอยเลือดนะจ๊ะ เฮ้ยยายชีผีฉลุย นี่ยายชี ปิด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 มาแล้วยายชีมาแล้ว ส่องยายชีสิ โอ้ยอ้าวเดี๋ยวยายชีมานะ ไม่มานะเนี่ยยายชีไปไหนเนี่ย ยายชีไปไหนเนี่ย เอ๊ะยายชีไม่มานะ อะไรกันเนี่ย โอ้ยยายชีอยู่บ้านหรือเปล่าโอ้ยทางออก ไปละ ผมขอตัวก่อนนะยายชี โอ้ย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  อร่อยกันอ้อสวัสดีครับ แม่นึกว่าไม่อยู่บ้านนั้นเนี่ย โอ้ยโดนยายชี มาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลย อ้าว โอ้โห เฮ้ยฉันต้องออกจากโรงเรียนนี่นะ เดี๋ยวตั้งใหม่สิ โอเค เฮ้ยยายชีตัวดีนี่นี่ส่องสิ ยายชีตัวดี เฮ้ยอุ้ย โอ้ยลอดช่องนะครับ ลอดช่องสิงคโปร์ โอ้ยโอ้ยไปไม่ได้นะเนี่ย โอ้ยลอดช่องไปเลย ว้าว สุดยอดไปเลยฮะ อ้าว ยอดก็แย่แล้ว แย่แล้ว อ้าว เจชีลอดช่อง โอ้ยโดนยายชี เฮ้ยยายชีมุดท่อได้ด้วย เฮ้ยฉันต้องออกจากโรงเรียนนี้ ยายชงยายชี ยายชีผีร้าย ย่องอุ้ย อุ้ยเสียงอะไร ยายชีมาแล้วเหรอ ไม่ใช่ยายชีเฮ้ยอะไรเรืองแสงวะเนี่ย เหรียญนะครับ โอ้ยได้ตังค์ รวยเละเทะ เอ๊ะ เจออะไรเนี่ย เจออะไรเข้าแล้วนะครับอ้าว เจอกระบองยายชีนะครับแหม ตื่นเต้นเร้าใจนะฮะ สุดยอดไปเลยฮะ